จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายดวง มาอีกแล้วยายดวงสิมาห่อข้าวต้มให้พี่น้องเบิ่งเด้อยายดวงสิห่อข้าวต้มไปทำบุญจ้า มื้อนี้ มื้อนี้วันพระเนาะสิห่อข้าวต้มไปทำบุญนะ น้ำสิล้างมือนี่สิผสม มีข้าว มีข้าวแช่น้ำข้าวซาวน้ำข้าวเหนียว ข้าวเหนียวซาวน้ำแล้วในถั่วดำ แล้วก็กล้วย แล้วก็เกลือ เกลือ น้ำตาล จ้าเราก็สิมาส่วนผสมยายดวงล้างมือก่อน <laughs> เอามือนี่ล่ะค่อยถนัด ส่วนผสมลงไป จ้า แล้วก็เกลือโรยนิดหน่อย โรยหลายมันจะเค็ม ใส่น้ำตาล น้ำตาลทราย พอมันรสหวานหวาน หวานหวานนิดนิด คลุกเคล้า คลุกให้มันเข้ากัน ห่อ ห่อข้าวต้มมัด มื้อนี้ห่อข้าวต้มมัดเด้อจ้ะ ต้มมัด
ใส่ถั่วดำ ใส่กล้วย
ใส่ถั่วดำใส่กล้วย เราผสมเข้ากันแล้ว เราก็สิมาห่อบัดนี้ ก็สิมาห่อบัดนี้ โอ้ย ตองแหม ตองตอง ยับเข้ามา
ตอง
เอาเอานี่ออกไปยับเข้ามา เอา นี่แต่ไปเอาซ้อนมาอีกนะ ห่อข้าวต้มมัด การห่อข้าวต้มมัดเด้อจ้า อุ้ยตองมีแต่อันขาดขาดฝนตก ฝนตกลม ตองแล้วมีแต่อันขาดขาด ใส่กล้วย
บัดทีนี้มัดเป็นโคน มัดเป็นโคนเด้อจ้ะ ยายจันไตรกำลังมัด เป็นโคน มัดเป็นโคน เอาตอกมัดสองทาง
ประกบกัน
ประกบกัน
ประกบกัน ข้าวต้มสองกีบประกบกันแล้วก็มัด มัดแล้วก็เรียกข้าวต้มมัด
มัดแน่นแน่นจั่งซี้ล่ะจ้ะ
มัดเนียนเนียนมัดเนียนแซ่บหลายมัดบ่เนียนบ่แซ่บ
ให้มันแน่นแน่นมันค่อย
มันอยู่ที่การมัดด้วยห่อข้าวต้มมัดน่ะ มัดบ่เนียนก็บ่แซ่บเด้อพี่น้อง มันเละไปต้มแล้วมันเละ ยิ่งเนียนยิ่งแซ่บ
จะได้เอามัดเลย ห่อข้าวต้มห่อใหญ่ดีล่ะ ยายงัดว่า ไม่ตู้สบายอยู่ อืม เก็บใหญ่ดีเลย เดียวอีนี่เลย
ยายแอด สวยงามมากยายแอดเฮ็ด
เฮ็ดใส่ตอกมัน
แบ่งตอกมายายแต่ แบ่งตอกมาให้ยายแอดหน่อย ข้าวต้มมัดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้วันพระยายดวงว่าสิชวนลูกชวนหลานชวนเอื้อยไปเฮ็ดบังสุกุลหาพ่อหาแม่เพิ่นเสียไปแต่โดนแล้ว ก็เลยมาห่อข้าวต้มกันจ้ะ ห่อข้าวต้ม ชวนกันห่อข้าวต้มไปทำบุญ หาคุณพ่อคุณแม่ ไปทอดบังสุกุลมื้อแลง จ้า คือการห่อเสร็จแล้ว เราก็สิมาเรียงใส่หม้อ เรียงใส่หม้อ เรียงใส่หม้อไปต้มมัน อันนี้คือห่อเสร็จแล้ว
ตองโปกน้ำจ้ะ มันก็หุง
เออว่าท่านถึงขั้นนั้นเนาะ เรียงใส่หม้อแล้วบัดนี้ เฮาก็เอาเศษตองที่อันเฮานี่โปก โปกหน้าเทิงมัน เวลาไปต้มมันก็สิได้หอมได้นั่น เอายายไต ไปเทน้ำใส่แล้วก็ ไป ยกไปยกไปเอา ใส่ไป
โอ้ไฟเดือดปานหยัง
มันคือใส่หลายหม้อแท้
ใส่โลดให้มันเต็ม
ไป
ให้มันทั่ว
ยกขึ้นมาดิ
หม้อ
ยกขึ้นเตา
ยกขึ้นก่อนก็ได้ยาย มันหนัก
ขึ้นเตาแล้วก็ต้ม เอาน้ำใส่ให้มันท่วมมานี่ ตักน้ำใส่อีกให้มันท่วม โอ้ยสิไหน หม้อคือตั้งแข้งให้มันก็แข้ง น้ำใส่ให้ท่วมต้มประมาณหนึ่งชั่วโมง
เอาความแล้วเอาแล้ว
ต้มประมาณหนึ่งชั่วโมงจ้ะ
ชั่วโมงเขาค่อยมาเบิ่งกันว่า
ให้มันเดือดเดือดให้มันทั่วทั่ว
มันสุกแล้วมาชิมกันเด้อหนึ่งอีกหนึ่งชั่วโมงจ้า
แข้งดิ
นี่คือการต้มขั้นตอน
อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงจ้ะ มาชิมเบิ่ง
จ้า
ว่าสิเป็นจั่งใด
โอเค เสร็จแล้วมาชิมกันตอนสุกนะคะหนึ่งชั่วโมง อ่านี่คือข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดที่ต้มเสร็จแล้วเด้อจ้าบัดนี้เฮาสิมาชิมว่ามันสิแซ่บปานใด <laughs> ฝีมือยายดวงจ้า เอาชิมจ้าชิมชิม ชิมข้าวต้ม
ต้ม
อุ้ยฮ้อนๆอยู่เลย
ข้าวต้มที่สุกแล้วได้อจ้ะ
ฮ้อนเลยนี่
ต้มสุกใหม่ๆจ้ะ
ฮ้อนเลยจ้ะ ฮ้อนมากๆเลย เอาชิมชิม จะเอาช้อนตักหรือมันฮ้อนมันฮ้อน มันฮ้อนอยู่ยายแอนแล้วจะเอาช้อนตัก
ฮ้อนเพิ่งเอาลงมาใหม่ๆจ้ะ
ออกจากหม้อสดๆร้อนๆออกจากหม้อใหม่ๆได้จ้าได้เลยนี่ เป็นบันนี้จ้ะ ต้ม อืม
ข้าวต้มยายดวง Channel เด้อจ้ะ
แซ่บแซ่บจ้ะ
มื้อแลงเราสิเอาไป
แซ่บพี่น้องเอ๋อมากินน้ำกัน
เฮ็ดอันหยังก็
มากินน้ำกันจ้ะ
แซ่บหลาย
อืม แซ่บอยู่บ่
สังฆทานหาแม่เลา
สุกพอดี
แซ่บจ้ะ
เฮ็ดหยังก็เอ่อ
แซ่บ เอาคุณสายมาชิมสิ
มาเด้อกินข้าวต้มน้ำกันจ้า
อืม เอาปอทางนี้จ้ะพี่มายืนตรงนี้ มาชิมชิมให้อัน ให้ เอฟ ซี เบิ่ง
อืม
อร่อยบ่
มากินข้าวต้มมัดนะคะ
ข้าวต้มมัดยายดวง Channel
อืม
ใส่มือไป ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้ะ
มือล้างมาแล้ววะ
อ่า
ล้างแล้ววะ
แซ่บบ่สาย
แซ่บจ้า
เก่ายกโป้อยู่
ยายดวง Channel
ยกโป้อยู่แซ่บ ฝีมือยายดวง
ต้มไว้ท่า
มาเด้อมาเด้อมากินข้าวต้มน้ำกันด้วยจ้า
อ๋อสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย